อะไรวะเจ็ดศาสตร์
ก็คือเรามีโยคะนะคะ แล้วก็พิลาทิสนะคะ
เข้าใจแล้ว
ออกกำลังกายไหมคะ มีเจ็ดศาสตร์ด้วยกันค่ะ
อะไรวะเจ็ดศาสตร์
ครูแอนนี่คะ
ว่าไงคะ
เจ็ดศาสตร์คืออะไรคะ
อ๋อเจ็ดศาสตร์ของเรานะคะ ถ้าสำหรับเชฟจอมเนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยการฝึกลมหายใจเลยค่ะ ก็คือเรามีโยคะนะคะ แล้วก็พิลาทิสนะคะ แล้วก็เต้นนะคะ แล้วก็พื้นฐานการออกกำลังแบบกายภาพบำบัดนะคะ แล้วก็ยังจะมีเรื่องของเชียร์ลีดดิ้งเป็นการ safety นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของยิมนาสติกและกายกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่งยางเชฟ นะคะจริงๆเนี่ยเจ็ดศาสตร์เนี่ยเราเราแตกต่างกันแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญของทีมครูของเรานะคะ ก็คือการออกแบบวางแผนให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล โดยใช้เจ็ดศาสตร์การออกกำลังกายให้เหมาะสมนั่นเองค่ะ ทรงยังแบดเดี๋ยว
เข้าใจแล้ว